ราดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด สิบห้า วินะครับจะต้องทานให้
สามสิบวิไม่ได้หรอกคะ
โอ้เสียงอ้อนเสียงอ้อนเสียงอ้อน
อ้อนแล้วอ้อนแล้ว
เอาวะโอ้โหมีลูกหัวเอาโอเคถือว่าผู้ชนะเขาขอนะครับให้เป็น สามสิบ วิผมยื่นให้ สามสิบ วิแล้วกันนะครับพี่แหนมครับทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อ คนไทยของเราครับโอเค
ขนาดนั้น
มันเกี่ยวอะไรกัน
เพื่อชาติ
พร้อมแล้ว ถนัดไหมถนัดไหม จริงดิ อ้าวพูดเล่นเหรอเนี่ย พร้อมนะกินมือซ้ายได้ใช่ไหมครับ
ไม่ถนัดมากแต่ก็ไม่มีไว้
ไม่ถนัด โอเคโอเคได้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  งั้นเตรียมพร้อมไหมครับอ่ะอย่างนี้ได้เอออย่างนี้ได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 ้
จะได้ดูว่า
ครับครับบางทีเมมมีจำกัดนิดนึง โอเคพร้อมไหมครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
อ้าว
เอ้ยเชียร์ข้างหลังเชียร์ มีใครถ่ายมาทางนี้หน่อยไหมครับ
อีกนิด
อ่ะเชียร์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 
สิบห้าวิแล้วเร็ว
โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
เร็ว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 
วางถูกอยู่ด้วยไง
สามสิบวิสามสิบวิ นั่นแหละก็ได้ ห้าห้าห้า เกินแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริง
ไม่ไหวแล้ว มันเย็นมาก
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
ไม่สงสารอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ถ้าเลือกเราอ่ะ
อยู่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวให้แหนมเช็ดปากนิดนึงนะครับ โอเคโอเค
ครับหมดเรียบร้อยครับเดี๋ยวครับ
ก็คือใน พร้อมไหมพร้อมไหมได้นะครับ
เดี๋ยวนะแก้เคไปให้หมดเลยก็ได้ค่ะ ให้เทไปหมด
เอาแก้
เอากล้วย